อ่าเจ้าพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตัดภาพเปิดภาพออกมากับทรงผม อ่าทรงผมขัดใจแม่พี่น้องเอ๋ย เนาะ ผมก็เคยเห็นตั้งแต่ในโทรทัศน์เนาะในยุคสมัย นี่หนังเรื่องหนึ่งหรือว่าในละคร อ่าข่าวบูฮานของทาง ฝั่งไทยพี่น้องหรือว่าทาง อ่ายุคสงครามเนาะ อ่า นี่แหละพี่น้องผมเคยเห็นแต่ในในโทรทัศน์เนาะ หัวจ๊อกเนาะอันนี้ก็ตัดผม อ่ากบนางฟังพี่น้องเลย อ่า ก็เลยโอ้ยถ่ายภาพถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะเห็นว่าพี่น้อง หาคิดฮอด ป่าลุงคิดฮอดสมัยตั้งแต่ข้าวบูฮาน อ่าข้าวแต่นางทาสบอกพี่น้องเลยเนาะ อ่า สบายดีหำ สบายดี
ไปไหนสบายดี
สบายดี
สบายดี
เออเจ้าซื้อหยัง เจ้าซื้อหยัง
บ้าบอล
เจ้าซื้อหยัง เท่าหยัง
อันอันมาละระบุ
ซื้อซื้อเจ้าหยังซื้อละ
อันแห้ง
ฮะ
อันแห้ง
อาแยง อันนี้เด้
พอด
ซื้อหยังเจ้า
พอด
ฮะ
พอด
มายังเกาะ
พอด
เอามือออกจากปากก่อนซื้อหยัง ฮะ
พอด
เหมาะพร เหมาะพร เจ้า ซื้อหยังเจ้า
กันยังโนกดอกมึง
ลืมแหละบอกลุงว่าซื้อหยังลุงจะเอาขนมไปกิน ฮะ อื
ไปทาง
มอืมจะครบเสือที่แหละ
บ้าบอ
อ๋อ เจ้าอาบน้ำแต่ละเทื่ออาบอยู่ไส อาบน้ำอาบอยู่ไส หืม เจ้าอาบน้ำอาบอยู่ไส
น้ำดอกไฟดาวแล้วเท่าไหร่
บ่ใช้บอลอาบน้ำเจ้านะ หืม
จ้ะ
บอลบอลจะอาบน้ำอยู่ไสอาบน้ำ
อาบน้ำตลอดเลย
อ่า จะอาบอยู่ไสอาบน้ำอาบอยู่ไส
ตอน
ตะเบิน
อืม ฮัลโหล
ไม่ยัง บอจะอาบน้ำใช่จะอาบน้ำ อาบอยู่ไส อาบอยู่นี่บ่น้ำนะ อาบอยู่นี่บ่
นี่เลยเราเราก็จะรอ
เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะทางบุญสาละวัน มาอยู่ทางบ้าน บ้านไปชักเอื้อยนี่ บ้านหยัง บ้านตะนางเนาะ บ้านตะนางเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต เฮือนเล่าพี่น้องเลยเนาะ ที่ว่าคือเล่าข่าวสร้างข่าวแหละมาเยี่ยมมายามพอดีทางลุงจันทร์มาเบิ่งทาง เฮือนสาวนกแก้ว บ่พี่น้องเลย อ่ากินบ่ขนมหำ กินบ่
เป็น
กินบ่
อืม
โอ้ย เบิ่งก่อนสิเบิ่งขนมให้ก่อนพี่น้องเลยมีบ่ขนมมันหลดอยู่ล่างนี่ ก็บ่ได้ซื้อ มาสัมปจักพี่น้องเลย อืม เบิ่งก่อน โอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่สามก้อนพี่น้องเลยโอ้ยสิกินจังได๋ได้บัดนี้คนหลายครับเนาะ อืม เอาไปแบ่งกันกินเด้อ ขอบใจก่อน
ใจ
อืม เอาเท่า เท่ายังก่อเจ้า
ใจ
เออเอาแบ่งหมูน้ำไปให้หมูกินน้ำเด้อ แบ่งหมูน้ำเด้อ บิ๊กบีแบ่งกันเด้อ <laughs> เออ แบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ เออ เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ่าเรา เข้าสู่บรรยากาศ ดีๆอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านตะนางเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต วนจะมาเบิ่งทางครอบครัว น้องอังกฤษพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องอังกฤษเพิ่นเป็นจั่งใดครอบครัวเพิ่น เนาะในเฮือนในซ่านใหม่ล่ะบ่หรือว่า บ่อนเพิ่นดังฟืนดังไฟเอาลงมาตะลุมตะลางล่ะบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปเยี่ยมไปยามเบิ่งก่อน ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันคือเก่าคือเดิมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่า ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะน้องอังกฤษคือว่าอยู่พุ่นบ่หรือว่าจังใด อ่า เอาลูกกินนมอยู่บาทนี่ มาจังได๋เอาแต่ลูกกินนมเนาะ อ้าสากกระเบือคือลายทางนี่เนาะ อ่า ลูกเจ็บหัว อ๋ออันนี้กับพี่น้องเอ้ย เออ ดึก ฮึบ โอ้ นี่นอนเก่งขนาดพี่น้องเอ้ย เออ มันคือมีหลายอันแท้สากนี่แม่
นายเฮานะ แม่เฒ่านะ
เออ หลายสากหลายคนใส่เนาะ
เออ
เออเอาเพื่อนเพื่อนมันมาตำอยู่นี้
เออตามอยู่นี่
อืม อืมพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยบ่อีล่ะ เมื่อยบ่ เออตำตะดนละบ่นี่ลูก อ๋อ ใช้เฮือนเจ้าน่ะ
แม่
คน
อยู่ใช่ อยู่ใกล้บ่ นี่นี่
อืม
เออ
อ่า อยู่ อยู่กับไผน่ะลูก
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่สองคน อ่าจะมีเอ้ยน้องจักคนน่ะ
ฮะ
จะมีน้องจักคน
นั่นน้องอะ
น้อง น้องสองคนบ่
สามสี่เอ้ยเออลายเอ้ย
สามสี่ลาย
หลายคน
อืม
อืมน้องน้อง
พอเฮาตายจะโดน
ฮะ
พอเฮาตายตายจะโดนละ
พอเจ้าตาย
อืม
อ๋อ
แม่จะจะแม่มาแม่ห้าง
แม่เป็นแม่ห้าง อืม ลูกกำพร้าพ่อพี่น้องเอ้ย เจ้าเป็นลูกกกบ่
อ๋อลูกกอกอยู่เฮือน ตายไกลเอ้ย
อืมสบายดีล่ะเด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
เจ้าชื่อหยังล่ะ
จะซื้อ
หึ
นางกอง
ฮะ
นางกอง
นางกอง อืมเป็นหยังหน้าจะเป็นหยังคือบาด ฮะ มันเป็นหยัง ถึงน้ำเกาะบ่
กองกอง
ไปหาหน่อไม้น้ำเกาะหน้าบ่
อืม
อืมเป็นยังไง จักปีอะลูกเจ้า มาน้องกอง
บ่
โอ้โหจักปีซ้ำ
อืม
อืม เอื้อยเจ้าอ้ายเจ้าคือว่าตำซอย
เอ้ยเฮาเอาผัวละ
เออเอื้อยเจ้าไปเอาผัวแล้ว
อืม
ไปอยู่น้ำผัว
อืม
อืม บัดนี้เจ้าบ่อยู่เลี้ยงแม่น่ะ
อืม
อืม แม่เจ้ายังบ่ได้เอาผัวใหม่บ่
ยัง
อืม ผัวตะพ่อเจ้าเสียจักปีอะลูกขอโทษเด้อ
ฮะ
พ่อพ่อเจ้าน่ะเสียจักปีละ
ปืนแท้มจิตกระหมอนะ
ดนแล้วบ่จักปีละ
ดน
ตั้งแต่เจ้ายังน้อยบ่
อืม
อืม เออมันสิแหลกเนาะ อืมใกล้สิได้แล้วบ่นี่ลูก
ฮะ
ใกล้สิแล้วแล้วบ่นี่
อืม
อืมเป็นยังไง
นี่แหละ
โอ้อันนี้บ่เจ้าตำแล้วนะ
อืม
อืม แต่ก็เอาไปมาบ่
อืม
อันนี้กินจักเทื่อตำเทื่อหนึ่งนี่
เป็นเท่านึงเลย
มาเทื่อหนึ่งเลย
อืม
โอ้หลายแล้วเนาะ จะคนกินอยู่เฮือนน่ะ
สี่คน
สี่คน
อืม
เออ เจ้ามี เอื้อยเอื้อยเจ้าน่ะเอื้อยกกเจ้าน่ะไปเอาผัวแล้วเนาะ ผู้ที่สองน่ะเจ้าบ่
อืม
แล้วก็ผู้ที่สามผู้ที่สี่ ผู้ที่ห้าอยู่เฮือนบ่
ผู้ชายหลาย
ผู้ชายจักคน
ผู้ชาย ผู้ชายห้าคน
ผู้ชายห้าผู้หญิงเด้
ผู้หญิงสองคนฮะ
อืมอันนี้ก็แม่นบ่น้องเจ้า
บ่
อืม น้องกองพี่น้องเนาะอายุบ่ฮู้อายุตัวเอง ก็สิประมาณ สิบ สิบเอ็ดปีเนี่ยไปจักเนาะ
อืม
ประมาณนี้ไปจัก อืม เก่งอะลีเนาะเจ้าเนาะ อืม <laughs> อืม
คู่มือแหละก็ตาม
ตำคู่มือเลย
อืม
มีแต่เจ้าตำผู้เดียว
อืม
ผู้ชายคือบ่มาซอยตำซะ
ผู้ชายผู้ชายบ่เป็น
ฮะ
ผู้ชายบ่เป็นนะ
ผู้ชายตำบ่เป็น
อืม
กินเป็นอย่างเดียว
อืม
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า อืม ใช้น้าบ่าวลองตำเบิ่งเบิ่งฮะ จับกล้องให้น้าบ่าวเบิ่งฮะ น้าบ่าวสิลองตำเบิ่ง จับกล้องจับกล้องน้าบ่าวเด้อ อ่า บ่าวสิลองตำเบิ่งเด้อ นี่ นี่ มันสิยากหยังตำเนาะ นี่แบบนี้ล่ะวะ เห็นบ่ นี่เขายังสิตำบ่เป็น ขนาดบ่าวเป็นผู้ชายยังตำเป็น
<laughs>
คุณน่ะบอกบอกอ้ายเจ้าน้องเจ้ามาตำซอยเด้อ อืม นี่แบบนี้ล่ะวะ พูดแบบนี้ป่ะ แบบนี้ป่ะอุ้ยเหี้ยไปแล้ว <laughs> ต้องมีจังหวะเนาะ อืม โอ้เจ็บเอวเด้พี่น้องเลย โอ้ เหี้ยเข่าเป็นห้องมาแล้วเนาะบาดนี้ อืม โอ้ย เอาพอแล้วเนาะ เมื่อยเนาะอ๋อเก่งเลยพี่น้องเราตำจนได้ อ่า อืม บุญร่องสื่อยังเมื่อยเลย ขวดขึ้นมาว่าป่ะเนี่ยอย่ามันอย่ามันแน่นเนาะ
อืม
อืม โอ้น้องคือเห็ดแห้งแท้เนาะ มันมุนมุนบ่เนาะ
บ่
เออ อืม อืม น้องกองพี่น้องเลยเนาะ ตำเขาเลี้ยงแม่ เลี้ยงอ้ายน้อง เออ <laughs> บาดเจ้าตั้มแล้วพาน้ำบาวมาเฮือนนี่เด้อ
อืม
เห็นบ่ พัดก็เป็นบ่บัดนี้
เป็น
อืม เก่งเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้เซียนอันนี้นี่พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ ต้องให้มันเอาตัวแดงๆออกเบิดแม่นบ่ เออ ก็จะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นของง่าย อืม อืม <laughs> ได้แล้วบ่ อิหยังดำๆน่ะ หินบ่ อืม ก็สิได้แล้วเนาะ <laughs> อืม ข้าวปลาให้เป็ดกินเนาะเป็ดเจ้าบ่ อืม อืม ได้แล้วบ่ตัวน่ะ เอามามาบัดนี้เนาะ หรือว่าเอามื้อหนึ่งเลยบ่
เออ
บ่ได้มาบ่ซะ ฮะ
ยัง
มาก่อนบ่ <laughs> อืมเอา ตัวนี้อีกบาทเลย อืม พาพี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตเนาะแถวเขตชนบท หมู่บ้านตะนางพี่น้องเอ้ยเนาะเป็น อ่า อีก เฮือนเจ้าติดกับเฮือนนี่นี่บ่
ฮะ
เฮือนเจ้าติดกับเฮือนชาวอังกฤษนี่บ่
อืม
เป็นพี่น้องกันบ่
บ่
อืม โอ้เรามีวิธีเลย พัดขึ้นแล้วก็ตบบาดหนึ่งเนาะ ให้มันคูออกไปน้องเออ อืม อืม พัดเขาแล้วย่าง บัดจะเมื่อเอื้อนนะบ่าวเด้อเอามาจะเมื่อเพื่อนเจ้าเด้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปหาบ่าวไปหาเบิ่งสาวอังกฤษก่อนเด้อ อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งสาวอังกฤษก่อนพี่น้องเอ้ยสาวอังกฤษ เอ้า มันอยู่เฮือนบ่
หมดแล้วหมดแล้วพุดพุดข้าวก็อยู่เฮือน
ฮะ พูดเขาแล้วแหละ
เออ
อ่าสบายดีเด้อ
สวัสดี
โอ้ลูกชายกะ กินนมอิ่มแล้วบ่
ยิ้มแล้ว
อื
ผู้หญิงบ่แม่นผู้ชาย
ม เออ ผู้หญิง
โดย
ลูกสาว
อืม
เออมาอยู่เฮือนแม่ย่ามื้อนี้เนาะ ใช้เฮือนเจ้าลงมาดังฟืนดังไฟตะลุมตะลางแล้วบ่
บ่อยู่เฮือนนั่นล่ะ
นั่งอยู่เฮือนอยู่
โดย
เออ ทั้งตู้พ่อตู้แม่ยังบ่เฮือนยังบ่แล้วบ่ ปูเฮือนยังบ่แล้วบ่
ยังบ่ได้เงิน
อ่า
งอน
ยังบ่ได้เงิน เออ
นี่เขาข้าง สำนี้แหละบ่มีได้ลาย
อ๋อ เข้าบ่ได้อยู่ในน่ะ
โดย
เขาเก็ต
เออ
น้อยเออ
กางมุ้งไว้เนาะ
โดยบ่มีลายมีแต่สิบเก้านะสิบสอง
เออมีแต่สิบสอบ
โดย
อืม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 
โจนะก็มาคือ
พูดเขา ผัวไปใช้ซะ
ไปตลาด
ฮะ
ไปตลาด
ไปตลาด
โดย
อืม อืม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  กลางกลางเว้นในเฮือนเจ้าน่ะอยู่บ่ได้เนาะ
เออ มันฮ้อนนะอยู่มัน
นี่พี่น้องมันฮ้อนแฮง
หนาว
อยู่แล้วมันฮ้อนเนาะ อืม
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 เอ้ยเด้
<laughs>
โอ้
เออ อืม ได้หยังกินมาเนี่ย
บ่มีทางกิน
บ่มีอาหารกิน
โดย
อืม ทำไมผัวมาตลาดถึงมีเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องไงเนาะ อืมเสื้อสาดหมอนเนาะพอคนมามอบให้ตอนน่ะบ่ได้บ่ยังบ่ได้นอนบ่
บ่อยู่นี่บ่ถือเฮือน
เออ เออเปล่าอยู่นี่เนาะ
โดย
อืม เบิ่งย่างไปเบิ่งน้องนี่ก่อนเด้อซะเด้
โดย
อย่างเบิ่งน้อง น้องกองก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าน้องกองคน แล้วแล้วบ่น้อง อืม พายกระตา สายเข่า อืม อันนี้บ่เฮือนเจ้านะ เอ่ออยู่กันจักคนเกาะ
ลายคน
หลายคน อืม โอ้ไก่คลองน้ำเนาะ อืม เชะโอ้ย อืม อยู่กับไผอ่ะ อยู่กับแม่ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เงินน้องกอง ดุอะไรพี่น้องเอ้ย ได้ยังกินแรงไหมน้องกอง ได้ยังกินแรงมาเนี่ย อืมเราก็มาถอกวันนี้บัดนี้เนาะ เออแต่ละมือต้องตำเนาะ
อืม
เออ เอาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ให้เจ้าเองบ่ จะปลูกข้าวให้เจ้าเองบ่
อืม
อืม โดยเด้อลูกโดยเด้อ โดย
โดย
เออเวลาบ่าวถามน่ะโดยเด้อ เออ ไปใช้เบิดก็คือเจ้าอยู่ผู้เดียวนี่
หมดไปเล่นแม่เฮาไปไปไปสการ
ฮะ
แม่เฮาไปไปสการ
อ๋อ เพิ่นเป็นของพระเยซูเนาะ
อืม
เออ วันอาทิตย์เด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าเราอยู่เรือน
อืม
อันนี้บ่เข้าเจ้าน่ะ
อืม
ได้จักสอบปีนี้
ได้ได้ละ สาว
สาวสอบ
อืม
อืมกุ้มกินอยู่บ่แต่ละปี
ยัง
บ่กุ้มบ่
อืม
โดยล่ะลูก
โดย
<laughs> เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
อืม
เออบ่ได้เข้าโรงเรียน พี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นเรือนครัวเนาะ น้ำจะไปกินใช้น้ำน่ะ บ่
นี่
บ่ตักน้ำตักน้ำไม่ใส่
ญี่ปุ่น
อยู่ห้วยบ่
อืม
อืม คือมีคนเคยมาหาเจ้าแบบบ่าวอยู่บ่ บ่มีบ่
บ่
บ่มีเคยมาสัมภาษณ์เจ้าบ่
อืม
อืม เจ้าน่ะพอเสียตั้งแต่น้อยเนาะอยู่นำแม่
อืม อยู่นำ
แม่ก็บ่ได้เอาผัวใหม่เลยเนาะ อืม มีครอบครัวจักคนน่ะเอื้อยเอื้อยน้องเจ้าน่ะ
ฮะ
เอื้อยเอื้อยเจ้ามีผัวจักคนน่ะ มีครอบแปลครอบครัวจักคนล่ะพี่น้องจะถามไป
หนึ่ง
หือ แปลว่าเอื้อยเจ้าน่ะเอาเอาเอาผัวแล้วผู้หนึงมันบ่ อ่า ยังอีกจักคนยังบ่ได้เอาผัว เหลือเจ้าผู้เดียวแล้วเนาะ
อืม
อืมผู้ชายน่ะจักคนสี่
ผู้ชายห้าคน
ผู้ชายห้า แล้วก็ผู้หญิงสองเป็นหกคนเนาะ
อืม
อ๋อโถ่ ลูกพอเดียวบ่เลยบ่ อืม
อ้ายเฮาก็มีละเมีย อยู่นำเมีย
อืม อืมอยู่ในเมียจักคนล่ะ ไปเอาเมียจักคนสอง
สอง
ยังอีกสองบ่
อืม
อีกสองคนอยู่นำเจ้าเนาะ
ยังอีกสาม
ยังอีกสามเนาะ สามคนอยู่นำเจ้าเนาะ อืม เราไปหากินบ่
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ รุนสังเกตเห็นน้องเพิ่นนะพี่ คิด เห็นน้องเราดุหั้นนะพี่น้องคิดอีต้นเนาะ
อืม
อาวุธก็บ่มี ข้าวน้ำซ้ำปลาซ้ำ อืม โอ้ พอเจ้าบ่
บ่
<laughs> เออ พี่น้องเอ้ย โอ้ ไผซะ
ฮะ
ไผ
เฮา
ฮะ
ราชการ
เอ่อ เอ่อ อ่าพี่น้องเอ้ย เจ้าไปเคยไปหารับจ้างทำหยังอยู่บ่
อืม
ได้มื้อเท่าใดจะไปรับจ้าง
ฮะ
จะไปรับจ้างมื้อเท่าใด
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
อืมบ่มีงาน
อืม เป็นหวัดบ่
บ่
คือสูบขี้มูก <laughs> เคยบ่
<laughs>
ฮะ <laughs> น้องกองเอ้ยเนาะเอานี่น้องกองเฮาบ่บุญชื่อว่าบุญสาละวันเด้อ อ่าบุญเห็นเจ้าดุเอาบุญจะให้รางวัลเนาะ รางวัลคนดุ ห้าสิบพันกีบ เด้อเอาไว้ซื้อ
ใจเด้อ
ได้เงินจะไปซื้อหยัง
ได้ซื้อหยัง
บ่ได้ซื้อหยัง
ซื้ออาหารกิน
อืมซื้ออาหารกิน อืมอืมอืม อ่า วนเอาไว้ให้เจ้าซื้อ อาหารกินเด้อ เจ้าเป็นคนดุคนมัน นี่บ่
อืม
อืมโดยได้ลูก
โดย
เออพอเออ พอลุงผู้ใหญ่เพิ่นต้องโดยเด้อ ตั้งแต่น้อยใหญ่มาบ่ได้เรียนเลยเนาะ
อืม
อืมน่าเอออีกแล้ว <laughs> โดย ยังบ่เคยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าไปสาวบุญเมื่อปากันเด้อเสียเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืม
บ๊ายบาย สบายดีเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย มื้อหน้ามื้อหน้ามีโอกาสสิมาเล่นนำอีกเด้อ
อืม
อืมโดยเด้อลูก <laughs> โอ้ยขึ้นเฮือนมันก็ย้านตกขนาดพี่น้องเอ้ย อืม เฮือนหม้องซานก็ได้ อื เอาโอเคพี่น้องเลยเนาะทางคุณกับเปรียบบรรยากาศ ให้พี่น้องนะครับได้ชมเนาะอยู่ที่บ้านตารางพี่น้องเลย อ่า มากับลุงจันทร์ลุงจันทร์มาเอาของฝากมาให้ สาวนกแก้วบอกพี่น้องเลยเนาะ อ่า ไปจ้ะโอเคคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบใจผมพี่น้อง เอฟ ซี เป็นอย่างที่บุญประทุกทานเนาะคลิปนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้าเนาะ สบายดีเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี